9 เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่มีเหรียญอะไรบ้าง ไปดูครับ เอาสั้นๆง่ายๆเลยนะ เรามาดูกันว่า 9 เหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่มีอะไรบ้าง แต่จะขอเกริ่นก่อนว่าทุกเหรียญนี่ทันท่านหมดนะ เพราะว่าปี 2558 เนี่ยท่านเพิ่งมรณภาพนี่เอง 9 ปีมาเอง แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่และได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณของท่านนั่นเองก็จะมาดูกันว่า 9 รุ่นที่คัดมาเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้าง คือผมจะเริ่มนับจาก ท้ายไปหน้าก็คืออันดับ 9 ไปอันดับ 1 ไปดูกันเลยมีอะไรบ้าง อันดับ 9 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นคุณพระเทพวิทยาคมปี 2556 รุ่นนี้สร้างน้อยราคาเริ่มเนื้อล่างนี่หลักพันแล้วครับอันดับที่ 8 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกปี 2536 รุ่นนี้คล้ายปี 17 ราคาเนื้อล่างร้อยปลายถึงพันต้นๆ อันดับ 7 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นธนาคารศรีนครปี 2521 รุ่นนี้สร้างน้อยมาก เนื้องอนี่เล่นหากันหลักแสน อันดับที่ 6 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นคุณพระเทพประธานพรปี 2536 เนื้อทอคอเนี่ยเล่นหากัน 2-3 แสนเลย อันดับที่ 5 เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 รุ่นนี้ที่ร้านมีเนื้อล่างสวยๆเนี่ยเล่นหากัน 3-4 หมื่นเลย อันดับ 4 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรบนปี 2536 รุ่นนี้เนื้องอบนสุดเล่นหากัน 2-3 แสน อันดับที่ 3 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี 2512 รุ่นนี้ไม่ต้องพูดเยอะ สภาพปกติธรรมดาแบบไม่สวยเนี่ยหลักแสนครับอันดับ 2 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานชนะมารปี 2537 หาดูในแอปอื่นนี่เยอะมากก็คือหมายความว่าคือนิยมนั่นแหละ อันดับ 1 เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2519 รุ่นสร้างบารมี เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกจากวัดบ้านไร่ พารานี่แพงที่สุดแล้ว นี่ก็คือ 9 เหรียญยอดนิยมของท่าน แต่ผมจะทำคลิปย่อยๆ ลงไปในแต่ละรุ่นอีกว่าทั้ง 9 รุ่นเนี่ยย่อยๆ มีอะไรบ้าง ก่อนจบคลิปผมก็ขอฝากโอวาทหลวงพ่อคูณท่านหน่อย วัตถุมงคลของกูเน้นไปทางแคล้วคลาดและปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ไอคนที่เอาของกูไปใช้ ถ้ามันประพฤติปฏิบัติตัวไม่ดี คุณพระก็ไม่คุ้มครองดอก